สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ TruckGunClub พอดีว่าเห็นรถลูกค้าเอามาเข้าศูนย์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ก็ดีทีเดียวนะครับ สะดวกสบายด้วยแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานด้วย คันนี้เป็นรุ่น เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเนาะก็จะเป็นช่วง อ่าเชสซีเนี่ยสามเมตรนะครับ เท่ากับ เอ็น แอล อาร์ เลย เอ็น เอ็ม อาร์ ก็จะมีอยู่สองช่วงความยาวนะครับ มี สาม เมตรกับ สี่ เมตร สามสิบ สำหรับตัวรุ่น สี่ เมตร สามสิบ เนี่ยก็จะมี สอง อัตราทดเฟืองท้ายเนาะสำหรับยูโรสามเนี่ยก็มีเฟืองช้ากับเฟืองเร็ว แต่ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเป็น เอ็น เอ็ม อาร์ เนี่ยก็จะเป็นยางคู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมเอ่ยอ่าด้านหลังเป็นยางคู่นะครับ ก็คือหกล้อนั่นเอง ถ้าเป็น เอ็น แอล อาร์ เนี่ยจะเป็นอ่าสี่ล้อนะครับ ก็ไม่ติดเวลา อันนี้เป็นหกล้อ ทีนี้มันน่าสนใจอย่างไรครับสำหรับตัวถังตัวนี้จะเป็นแบบบานเลื่อนนะ เนี่ยมีตัวล็อกบานเลื่อน แล้วก็มีมือเปิดนะครับทำเป็นเสากลาง ตัวนี้เสากลางแบบผมเห็นเขาเชื่อมก็คงจะเป็นเสากลางติดตายนะครับ <coughs> อันนี้ไม่ได้ถอดได้ ก็จะมีแบบเสากลางแบบถอดได้กับถอดไม่ได้เนาะอันนี้เป็นแบบติดตายก็แข็งแรงครับ ประโยชน์ก็คือมันแข็งแรงดี เนี่ยใช้งานสะดวกครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยเวลาที่ใช้งาน เพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นแบบเปิดแบบประตูบ้านเนาะหรือแบบบานหน้าต่างเนี่ย มันก็จะมีช่วงสวิงนะครับ อันนี้เปิดขึ้นง่ายๆเลย แล้วก็ไปม้วนเป็นบานม้วนอยู่ข้างบนด้านในครับ บางที่ก็ทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมม้วน แต่บางที่ก็จะเป็นแบบเลื่อนแล้วก็ไปเก็บอยู่ใต้หลังคาเลยนะครับ หลังคาตู้ ก็จะเปลืองพื้นที่ด้านบน ก็ซึ่งด้านบนเนี่ยก็แทบไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะบางทีใส่ของไม่ได้ล้นไปจนถึงเพดานนะครับ นี่ ด้านท้าย ก็จะประมาณนี้ นี่มีตัวเก็บรถเข็นนะฮะ เอาไว้ล็อกรถเข็นนะครับ ไอเดียก็ประมาณนี้ นี่เอาไว้เป็นไอเดียครับ ด้านท้ายเนาะตรงกันชนนะครับ ก็เสริมขึ้นมาใส่รถเข็นได้สองคันนะครับ แล้วก็ล็อกซะสะดวกดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยแล้วก็มีช่องเสียบผานตรงฐานรถเข็นนะครับเขาเสียบปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเก็บตัวนี้ก็ล็อกข้างบนเลย ใส่ได้สองคันครับ ซึ่ง ในแบบรถที่เป็น ตัวรถน้ำแข็งเนาะบางทีเราก็จะเห็นว่าเขาจะเจาะตรงนี้ใช่ไหมฮะตัวตู้อันนี้ก็ต้องไม่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้อยู่ด้านถังเลย ตัวตู้ก็ แบบนี้เลย นี่มี บันไดเหยียบนะครับบันไดเหยียบสำหรับขึ้นไปด้านบน ปีนขึ้นไปเอาของนะครับส่งของ เก็บมาฝากไว้เป็นไอเดียครับเผื่อท่านใดอยากทำตู้ทรงนี้สไตล์นี้นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ กันน้ำกันฝนได้จริงเนาะ เก็บง่ายไม่ต้องคอยระวังด้วย ว่าจะสวิงไปโดน หัวเก๋งหรือเปล่าหรือตัวตู้จะเป็นรอยหรือเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับผมเก็บมาฝากครับผม นี่ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับ หรือโทรมาสอบถามกันได้ครับแอดมินยินดี ให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า แปด แปด เก้า แปด แปด หรือใต้ คลิปนี้ก็จะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมติดตามอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ